สกร.อำเภอชนบทขอนำเสนอ วีดีทัศน์ กรมส่งเสริมการเรียนรู้ กับการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ วิวัฒนาการในการจัดและส่งเสริมการศึกษาผู้ใหญ่ของไทย ได้ก่อเกิดขึ้นเมื่อกว่า 8 ทศวรรษที่ผ่านมา โดยมีจุดเริ่มต้นจากรัฐบาลในขณะนั้น ตระหนักถึงความสำคัญของการรู้หนังสือของประชาชน จึงได้มีประกาศจัดตั้งกองการศึกษาผู้ใหญ่ขึ้นอย่างเป็นทางการ ในปีพุทธศักราช 2483 ในสังกัดกรมสามัญศึกษากระทรวงศึกษาธิการ รับผิดชอบงานการศึกษาผู้ใหญ่โดยตรง และได้ริเริ่มโครงการรณรงค์การรู้หนังสือทั่วประเทศ พร้อมกับประกาศใช้กฎหมายบังคับให้ประชาชนผู้ไม่รู้หนังสืออายุระหว่าง 20 ถึง 45 ปี เสียค่าเล่าเรียนเป็นรายปี จนกว่าจะพิสูจน์ได้ว่าเป็นผู้รู้หนังสือ ซึ่งโครงการดังกล่าวประสบความสำเร็จพอควร แต่ต้องหยุดชะงักไปเนื่องจากสงครามโลกครั้งที่ 2 ต่อมาได้มีการขยายโอกาสทางการศึกษาผู้ใหญ่อย่างกว้างขวาง ในปีพุทธศักราช 2513 ถึง 2523 รัฐบาลจึงได้ยกฐานะกองการศึกษาผู้ใหญ่ขึ้นเป็นกรมการศึกษานอกโรงเรียนในวันที่ 24 มีนาคม พุทธศักราช 2522 เพื่อทำหน้าที่จัดการศึกษานอกโรงเรียนให้แก่ประชาชนนอกระบบ โดยเฉพาะผู้ด้อย พลาด และขาดโอกาสทางการศึกษา จัดตั้งศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนระดับภาค จังหวัด รวมถึงกรุงเทพมหานคร และศูนย์บริการการศึกษานอกโรงเรียนขึ้นในทุกเขต และอำเภอทั่วประเทศ เพื่อทำหน้าที่จัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน การฝึกอบรมทักษะอาชีพ และบริการด้านข่าวสารข้อมูลให้แก่ประชาชนนอกระบบโรงเรียน ครอบคลุมพื้นที่ของประเทศไทยในปีพุทธศักราช 2546 ได้มีการปฏิรูประบบราชการ และมีการยุบรวมกรมต่างๆของกระทรวงศึกษาธิการ จากเดิม 14 กรม เหลือเพียง 5 สำนักงาน ทำให้กรมการศึกษานอกโรงเรียนถูกยุบรวมเป็นสำนักงานบริหารงานการศึกษานอกโรงเรียน สังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ต่อมาเพื่อให้เกิดความคล่องตัวในการทำงานมากยิ่งขึ้น พร้อมทั้งสามารถรองรับความต้องการของกลุ่มเป้าหมายที่หลากหลายในทุกพื้นที่ จึงได้มีการเสนอร่างพระราชบัญญัติใหม่ต่อรัฐสภา และต่อมาเมื่อวันที่ 4 มีนาคม พุทธศักราช 2551 พระราชบัญญัติส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย พุทธศักราช 2551 ได้มีผลบังคับใช้ จึงทำให้สำนักงานบริหารงานการศึกษานอกโรงเรียน ถูกปรับเปลี่ยนเป็นสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย โดยมีชื่อย่อว่าสำนักงานกศน.เป็นหน่วยงานในสังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ มีหน้าที่ดูแล รับผิดชอบเกี่ยวกับการจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย และการเรียนรู้ตลอดชีวิตในประเทศไทย หลังจากนั้นสำนักงานกศน.ได้ผลักดันร่างพระราชบัญญัติฉบับใหม่ผ่านกระบวนการจัดทำกฎหมายที่เข้มข้นในทุกขั้นตอน และนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ เมื่อพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงลงพระปรมาภิไธยในพระราชบัญญัติส่งเสริมการศึกษาการเรียนรู้พุทธศักราช 2566 เมื่อวันที่ 18 มีนาคม พุทธศักราช 2566 ตีพิมพ์เผยแพร่ในราชกิจจานุเบกษา ในวันถัดไป โดยมีผลบังคับใช้เมื่อผ่านพ้นไป 60 วัน ซึ่งตรงกับวันที่ 18 พฤษภาคม พุทธศักราช 2566 สาระสำคัญของพระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้ พุทธศักราช 2566 คือการยกเลิกพระราชบัญญัติส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย พุทธศักราช 2551 และยกฐานะสำนักงานกศน.เป็นกรมส่งเสริมการเรียนรู้ มีหน้าที่จัดส่งเสริมและสนับสนุนการเรียน ใน 3 รูปแบบคือ การเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง และการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ โดยคำนึงถึงความหลากหลาย และความต้องการของผู้เรียน และเปิดโอกาสให้ประชาชนทุกเพศทุกวัย มีโอกาสเรียนรู้ และเข้าถึงแหล่งเรียนรู้ได้อย่างทั่วถึง เท่าเทียม และเป็นธรรม โดยไม่เลือกปฏิบัติ และจากการประชุมหารือของผู้บริหารระดับสูง รวมถึงคณะอนุกรรมการที่เกี่ยวข้อง ได้มีมติให้ 18 พฤษภาคม พุทธศักราช 2566 เป็นวันคล้ายวันสถาปนา กรมส่งเสริมการเรียนรู้ เพื่อให้การส่งเสริมการเรียนรู้ของคนไทยให้เกิดขึ้นอย่างเสมอภาค
ควรค่าแก่การจารึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์สำคัญของการศึกษาชาติอย่างแท้จริง